ກໍສະບາຍດີພີ່น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องสาวนา ยามค่ำๆแลงๆ สิพาไปเบิ่งพี่น้อง บ่าวคำเพิ่น เพิ่นไปปากซ่องมื้อนี้ นาก็มาแต่ปากซ่อง เพิ่นมา สิมาฉลองพี่น้องเอ้ย เงินเดือนออกเพิ่นว่า ป้า เดี๋ยวสิฉลองบ่บ่าวคำ
ฉลองหยังเนาะ
ฉลองหยัง
เดี๋ยวฉลอง สบายดีพี่น้อง ฉลองอัน
พี่น้อง
อันเงินเดือนพี่น้อง เดือนครั้งแรก
สบายดี
เงินเดือนเดือนแรก
เดือนแรกพี่น้องเอ้ย จะมื้อใดดอก <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องเฮานั่ง
ใกล้ต้นพี่น้องเอ้ย แล่นมาธนาคารปากซ่อง เสียน้ำมันรถไป
แข่งแดดไปเมี่ยงๆไปบ่
แดดบ่ปานใดดอก มันบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยัง
เสียเวลาอีก
นี่ติเนาะ
เสียค่าน้ำมัน
น้ำมันลิตรหนึ่งอะบักแพงเลยเนาะ
แม่น มันจ่ายแต่วันที่ 19 เนาะพี่น้อง แต่ว่า
จ่ายแล้ววันที่ 19
เงินยังบ่เข้าบัญชีอยู่
เอาไว้ลูก
น่าจะเป็นวันที่ 24 25 นี่แหละ
วันที่ 23 ติ
วันที่ 23 เลย มื้ออื่นกับวันศุกร์นี่เนาะ
เพราะว่ามันนั่น
ต้องรอเป็นวันจันทร์แหละ
ธนาคาร YouTube น่ะมันบ่นับนะเด้ เขาบ่นับเสาร์อาทิตย์เด้
บ่
เออ เขาบ่นับได้เดือนหนึ่งครับ เขาตัดออกเลยเสาร์อาทิตย์นะ
โอ้
ถ้าเดือนหนึ่งมันมี 30 วันเนาะ แต่ 4 อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขานับตัดออกเลย เขาบ่นับ
เขาเอาเงินได้บ่เสาร์อาทิตย์ บ่ได้เนาะ
เขาตัดออก คือสมมุติว่า 30 วันเนี่ยตัดออกวันเสาร์อาทิตย์นี่
มันก็แปดแล้วเด้
8 มื้อเด้ เหลือ 22 วันเอง ยังบ่ฮอดเดือน ต้องรออีก
ต้องรอพี่น้องเอ้ย รอลุ้นว่าบ่าวคำจะเอาหยังมาฉลองเนาะ สู่บ่าวไก่กิน มื้อนี้ว่าสิจัดหนักเติบได้ มื้อนี้เอาไปจวดออกมาน่ะ
จัดหนักพี่น้องเอ้ย เงิน
ว่าสิจัดหนัก
แห้วหน่อยหนึ่งว่าไปยัง บ่ไปยัง ค่าน้ำมัน 50,000 ดอกไปครับ
50,000 พู้น
ไปใส่หาเบิด 50,000 เลย
เสียเงิน 50,000 มันซื่อ
เบิดเงินตั้ง 50,000 ผู้ค่าน้ำมันรถ
ของเครื่องเองก็เสียคักแล้ว แลกเงินให้เจ้ามันก็ลุบ
แฮงลุกนี่เดือน 41 บ่
41
แฮงลงไปเรื่อยๆ ฮะ เอายัง
เพราะว่าเขาจับเลย จับอันห้านอันที่เขาอันปั่นเงินน่ะ จับ
เงินพวก เพราะว่าง่ายเงิน เออ เงิน
แล้วพอมาฮอด โอ้ย ว่าสิเอาหมูมาฉลองอยู่ว่าซั่น ใส่อ่อน
มีแต่หลายนี่ก็สิคงที่กับเงินบัดนี้
เหลือ 40 ปลาย เหลือ 30 ปลาย มื้อน่ะ เหลือ 30 ปลายส่ำเก่าแล้ว
จับซะนี่ ข้อยก็ให้ลอยนวลอยู่
เนาะ
เงินแบบ
อันน่ะ เฮาว่ามา จะมาแต่เอาหมูได้อ เฮาจังย่างไปนำบ่าวคำ
ฮะ
เฮาว่าจะมาแต่เอาหมูได้อันนั้นน่ะ
มาแต่ปากซ่อง
บ่แล้วพอมาแต่ปากซ่อง
เออ มาจากซองพี่น้องเลย
ตะกี้เงิน10 ล้านนะได้ฮอด40,000เนาะเฮ้ย
ห่วย
อันนี้บ่ฮอด
อ้าโต
20,000เลยเงินหมื่น
10 ล้านมันก็
ย่อ
ปลาย
40,000แล้ว
ผ้าขาวเลยหิวแห้งทางนี้กะ
หิวข่าวมาเด้อ
ป้าอีแม่มาลายสวยให้เจ้า
กระปูของแบงค์นี่เด้
หิวข่าวหิว
ซิมี่เด้อ
สิมี
ซิมี่
กินข้าวเปียก
มันจะมีอีกก็ฮะ
มันหัวเปลือกหาคน
เดี๋ยวสิระยะนี่ก็
กินข้าวเปียก อันนั้นเขาเอาข้าวเปียกหยามาลวกกินหิว
ระยะ
กินบ่น่ะ
แห้ง
ระยะ
กลับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เอาให้มันตัวอย่าง
สีแดงพอแล้วพอสองหน่วยพออยู่แล้ว
แบ่งก็กินอันมาม่าอันกระป๋อง
มานี่มาได้เก็บเงินนะ
นี่
แค่เงินภายหาพันกีบ
เงินเฮาเลยเนาะ
เอาไว้เงินสมีบ่
เอ๊ะ
เงินเหียเลยแม่บาท
นี่เงินเหียแล้วพี่น้อง
จะมีเงินเฮีย ปักซี
ลายโผล่จะมันเหีย
ไปเห็นผักสี คือจะประเดกอยู่เฮือนซื้อตัวแล้วหมาดหนึ่ง
อีแม่ไปเก็บมันมะเขือเลย
ฮะ
อยู่ในสวนเจ้า
เก็บมาลงไป
ดินเจ้าได้ห่างเพื่อนทำไม
เอามีสบ
งามงาม
บ่ เธอก็ได้รูดออกเจ้านะ
แม่ไปเห็นกระบะตัวนี้ มันหันใหญ่ห่วยถ้ามันน้อยนี่ยกอะไรมาปิ้งไก่
กระบะ
เล็กในดินเจ้านั้นพวกลายเหว
ลายมันจะเก็บออกอยู่ได้หาที่ผม
เดี๋ยวไปถีบอยู่ตอนเจ้ามีเวลาไปเก็บเอา
ไปเก็บเอามาขาย
ขาย
เก็บยังเล็กนะ
เล็ก
ของเบียร์กับมี
แล้วสิเก็บทิมเลย
โอ๊ยไปเก็บเอาไป
<laughs> ผู้ได้สิขับรถอันนี้
แม่งขับรถ
ไอ้หมุงครับ
เอารถโม่ใส่อยู่กับมั้งเนาะ
โอ้ยเอามาบ่ได้แล้วหมด
ยกเขาลาดเลยแล้วเก็บเลยก็ได้เนาะ ยากนี่จะมานักนี่
ที่ต้นอะไรก็บ้าเลย
น้องแบงเห็ดพี่ช้างบัดนี้
ต้นแบ่ง
ผสมน้ำเอ้ย
ป่าแบบนี้เลยตะกี้นะป่า
ผสมน้ำจักสีอะน่ะ
สองสี
สองสี
บ่แม่นซื้อหาที่
อ๋อเจ้าคือบ่ไปกินกับปูจ้ะน่ะ ในน้ำยาน่ะ
แม่หาม
พาไปอันหาจนเมื่อยว่านนี่
โน่นเป็นหัวโพดเลยตอนผม ผมก็โน่นทำไมแม่ล้างบ่ ข้างล้างผมของแม่นะ
อันทั้งลุงรูปๆน่ะบ่ทันได้โทมอ่ะนะ
มองลูกๆเป็นโพด
อยู่ล้างน่ะล้างสุดเลยต้นรูปๆน่ะมันบ่ทันโทม
เขาถามซื้อได้ไหมดินน่ะนะ แต่บอกขาย ขายจะไปอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่เอาน้ำแดง
โอกาส
อุ้ย
ดินนี่โอกาสได้ตลอดมุ้ย
อยากเมื่อแล้ว
ขึ้นตลอด
มื้อหน้าเขาเห็น
บ่อยากเมื่อ ม่วนบ่
ขึ้นนาตลอดดอก
ม่วนอยู่
ขั้นซ้ำนั้นแถวบ้านเท่าน่ะเขาซื้อใช่ไหม ซ้ำนะแถวบ้านเท่าเขาซื้อใช่ เอออันนั้นค่อย3 ล้าน3 ล้านบาท
โอกาส
เขาอยากจะไปเห็นอันนั้นเห็นโรงงานเบียร์อีเขาเห็นบอนไว้เบียร์น่ะนี่เขาซื้อไว้
ตัวแทนจำหน่าย
อันญาติว่ามื้อหน้าเขาเห็นโรงงานเขาแล้วก็ตลาดนะ
ดำหน้าเนี่ยมันก็ ตายอยู่แล้วขนาดนั้น
ข้างๆนะ
ไปดำหน้าจากเนี่ยมันก็ตายแล้วคนนั่น
ว่าแล้ว ผมตกมือสองมืออยู่พากันจูบเฮ้ยแต่กล้า
คือว่าผ้าห้องหึ่นหึ่นอยู่กี้นี่
เดี๋ยวมึงกล้านะเดี๋ยวมึงกี่ไฟใส่ได้นะฮะ มันแดงหมดเลย
แดงมาแล้ว
อืม
ไอ้ยิงข่าวยังแม่
ไปแน่
อาหาร จีกระปู
ปลาแดกก็แม่
แกงหน่อไม้
กินเรือผ้าตก
จนเรือพาตกอันนี้ทุ่งยางเขาสิไปใส่ลวดพี่น้อง สิลงไปใส่ลวดอยู่นะ น้องแบกมาหากระปูเลย เมื่ออันไปเห็นงูเพราะว่าแม่งอันเพราะว่าดอกไม้บ่ มื้อนี้ไปใช้มื้อนี้
รถไฟเด้อ รถไฟได้เหี่ยว ทางนี้น่ะ
ออกหน้าบ่ ออกหน้าบ่แม่
จะบอกว่า
เก็บผักพริก
เก็บผักพริก
มาแต่ปากสองมากินข้าวกับจำปลาแดกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน
โอ้ยเห็นผักซี่เป็นใส่ปลาแดก
ไว้แล้วก็รหัสมันนำรหัสต้องแคปจอไว้
แต่อื่นก็คือสิบ่แซ่บประจำปลาแดก
นางแบ่งก็บ่อยากเมื่อแล้วบัดนี้ อยากอยู่บ้านน้ำโมงแล้วบัดนี้ มันม่วน คันได้ขี่รถไถแห่งสิม่วนได้เนาะ
กินอันกะปู
หาบแหล่จนหัวเฮ้ย อันให้เอาเงินไปหาสิพันเอายื่นให้ซองเถื่อก็ไปซื้อน้องจิกเถื่อหาบแหล่จนหัว ไปเถอะนี่ฮะจะนอนหนึ่งโทรศัพท์หลาย เขาเจ้ามาซื้อน้ำปั่นเนาะนมบ่มี
มันนะ โคตรผักเลย
ฮะ
น้ำมันหลายกับปูน่ะแซ่บ
ใช่น่ะ
เอาน้ำลูก
นี่ แซ่บแล้วเนี่ยนี่
ลูกกินข้าวแล้ว
แต่รับตาอีก
บ่ ลูกกินข้าวแล้ว
แม่รับตาเมื่อกี้นะ
กูอดบ่ได้กูกินอยู่ได้กู
แซ่บแห้ง
กินนะแม่คันหิวก็มากินดูได้ ยังกินกะหลายอยู่
ออกมาเก็บบักพริกฮะ
ไอ้มันกินอยู่
ได้ น้ำมันโลบ่มีบามุงแล้วว่ะ
อันขั้นขาวเด้
คันค้าน้องแม็กเอาไป
เมเติมขึ้นนี่
น้องแม็กเอาไปเลยเด้
จนกลายครึ่ง กูว่ากูสิมาสูบเอาใส่รถนี่กูยังซื้อนะกูยังเติมถ้าน่ะไปจ่ายซ้ำ
แม็กนักไปอ่ะดัน ไปตัดผม ตัดผมกับ20 บาท
สิออกเอาส่งเงินเขาอยู่ติดนี่เขา
ที่นี่ไหม
เงินทอนบ่พอ แสนยังค้างอยู่แสนหนึ่ง
เอามาก่อนนะ พูดนะ
เอามา
เอาไปยังข่าวตั้งแต่มันบอก
เพราะว่ามุงเพิ่นว่าสิไปน้ำจานป่ะไปซื้อหัวไฟ
ชวนอีแม่กินมามีเกี๊ยวโอ้เงินเทาะอีแม่หายเพ้ออีหยังวะ
ประหยัดเงินมากินห้องแม่
กินปะ
เจ้าบ่หิวข้าวบ่
มาแล้วแม่มากินนะ เอาบ่เขาลูกเอาบ่เขา
สุดหนึ่งบ่
นี่นะ
ถ่อม ซื้อมาอีกเว้ยมื้อนี้
กินแล้วแม่หมู
มาเบิ่งร้านกินกระปู
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
ไปอีกบ่ หาอีกอยู่
ไปอีกบ่ ไปเยอะ
บ่
ไปบ่ฮะ
งาหงิกคิ้วเงี้ยๆกรด
ตึกเองได้บ่เนี่ย
เฮ้อ
หวานเป็นบ่
บอกเขาว่าเข่าเบิ่งงูคลิปเซานางนะต้องเห็นงูนะ อยากไปเบิ่ง
ดอกไม้ดอกไม้ว่าซั่น เห็นหัวงูเป็นดอกไม้เห็นติ หากะเซยอยู่ได้หากะบ่เห็น
หาผู้ถ่ายคลิปกับจักพี่ช้าง ตอนร้านเจ้ากับปูกับปูนี่ย่านกับปูกับบ่ได้บ่ทันเราเห็นงูตื่นงูกับบ่ทัน
บ่ทัน
โอ้ยสู้เอ้ยกูได้สิได้กินข้าวนี่มากินหลายแท้ พ
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็
วกนี้เวียกหลายเนาะอยู่เฮือนสู้ก็บ่กินข้าวเนาะหนึ่งเสติบไว้แล้วก็ยังบ่กินเนาะ
สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้อง
นี่ โอ
อยู่ดีมีแห้งบ่สมองสุบอนเด้อสบายดี
้
สวัสดีปาลุง